ตามคำขอของพี่น้องประชาชนที่นี่ การเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงนั้นเกิดจากความเรียกร้องต้องการของประชาชน นปชไม่เคยไปสั่งว่าหมู่บ้านไหนที่ไหนเนี่ยเปิด ไม่มีเลยค่ะแล้วเมื่อประชาชนเรียกร้องเนี่ย เราก็ต้องมา แล้วก็หมู่บ้านเสื้อแดงมันมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด มันไม่เห็นจะไม่ดีตรงไหน เพียงแต่ว่า คือเขาเป็นหมู่บ้านที่รักประชาธิปไตยแล้วไม่เอายาเสพติด ปลอดภัยยาเสพติดแล้วเราต้องการพ่วงอาชญากรรมด้วยซ้ำปลอดภัยจากยาเสพติดปลอดจากอาชญากรรมและความรุนแรง มันไม่ดีตรงไหนเพียงแต่ว่าเขาเขาอยากใส่เสื้อแดงเป็นบางวันบางเวลา พูดง่ายๆว่าเหมือนแต่งเครื่องแบบนั่นแหละ ก็แค่นั้นเอง นะแล้วก็ไม่จำเป็นด้วยจริงๆการเป็นคนเสื้อแดงนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ว่าใส่เสื้อแดงหรือไม่ใส่มันอยู่ที่หัวใจ หัวใจคุณเป็นนักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมหรือเปล่าถ้าคุณเพียงแค่คุณรักประชาธิปไตยกับรักความยุติธรรมคุณก็เป็นคนเสื้อแดงโดยไม่ต้องใส่เสื้อสีแดงเลย คุณจำได้ไหมในวันที่สิบเก้าในช่วงนั้นเนี่ย ที่เราอยู่กันที่ราชประสงค์ไม่มีเสื้อแดงแล้ว ทุกคนถอดใส่เสื้ออะไรก็ได้ นะเพราะฉะนั้นสีเสื้อเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ในช่วง ผ่านมาตั้งแต่เราไม่เอารัฐธรรมนูญห้าสิบแล้วเราก็ใช้เป็นสัญลักษณ์นะเพื่อทำให้ พลังการต่อสู้ของเรานั้นเนี่ยสามารถแสดงออกได้ชัดเจน ต่อสายตาประชาชนและต่อสังคมโลกว่านี่ไงคือเป็นคนเสื้อแดงที่เขากล้าประกาศตัวเพราะนั้นหมู่บ้านเสื้อแดงก็คือเป็นหมู่บ้านที่คนเสื้อแดงอยู่กันมากแล้วอยากจะประกาศตัวให้คนรู้ว่า นี่คนเสื้อแดงอยู่ที่นี่ แต่เป็นคนดีรักประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นนี่ไม่เกี่ยวข้องกับการ แบ่งแยกทำลายไม่เกี่ยวเลยมีแค่นี้เองคำถามคือพวกคุณรักประชาธิปไตยหรือเปล่า ถ้าพวกคุณรักประชาธิปไตยคุณก็ไม่เห็นต้องมาคัดค้านหมู่บ้านเสื้อแดงแต่ยกเว้นว่าคุณมันเป็นพวกที่ไม่รักประชาธิปไตยพอเห็นเขาตั้งหมู่บ้านรักประชาธิปไตยแล้วเลยเดือดร้อน นี่คือต้องพิจารณามุมกลับด้วยนะว่าเราไม่ได้ต้องการจะแตกแยกใดๆทั้งสิ้น
ก็ว่าไปก็ไปตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาหนึ่งพรรคนะครับซึ่งขับเคลื่อนโดยอำนาจโบราณผู้อยู่เบื้องหลังล้วนเป็นเจ้าพระยาประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการต่อสู้ในระบบรัฐสภาเพื่อแย่งอำนาจดั้งเดิมแต่สถานการณ์โลกการต่อสู้กับ โลกช่องขั้วระหว่างทุนนิยมสังคมนิยมคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยโดยอเมริกาเป็นผู้นำ ภายใต้ระบบประชาธิปไตยไทยเมียนมาแทรกแซงทางการเมืองมากยิ่งขึ้น นะครับ เสร็จแล้วภายใต้การเมืองเขาเปิดดาวปลายปืนเขาเรียกว่าระบบอำนาจที่กระทำมาตลอดมีการพยายามรางของการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการต่อสู้มาตลอดประชาธิปไตยในยุคนั้นประชาชนอยากผู้รักผู้ใหญ่อะไรต่ออะไรระดับในทางการเมืองเรียบร้อยจากนั้นอีกเรื่องการเมืองไปตั้งมุ่งเรียนกลับไปไหนเมืองทองคือยุคจอมพลปเทรัตเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมถูกประเภท ยุคนั้นทักหลายคนจีน นะครับการเกิดการการเกิดไม่เกิดทุนนิยมเสรีขึ้นเป็นครั้งแรกภายใต้การเมืองที่เป็นเผด็จการพี่น้องว่าได้เกิดขึ้น เป็นคนต่อสู้แล้วได้วางหลักเกณฑ์ว่าไม่ว่ารัฐบาลจอมพลถนอมจอมพลสฤษดิ์พอจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมนับเสื้ออาจารย์ป่วยในฐานะเจ้าคนไหนขึ้นก็เลยเกิดตำนานสิ่งดำสิ่งแดงอย่างกะทิกันไม่ต้องไปเล่นจิตเขาคนหนังอยู่หลายคน นะครับ ภายใต้เสรีภาพของวิชาการ
นี่ที่เราได้มาพบกันจริงๆแล้วก็เราก็ต้องไปตัดยางใช่ไหมครับพี่น้องต้องไปทำมาอาชีพของเราต้องเสียเวลามาแต่เราต้องทำที่แต่คุณหมอแค่ที่เดียวสีแดงไม่ได้ นะครับไม่ได้ จริงๆแล้วผมเชื่อได้เลยว่าผมก็ชอบใส่เสื้อสีแดงนะครับด้วยแล้วครับพี่น้องซื้อทีวีที่ทำไป ช่วยบอกทาง ผู้นำประเทศนะครับพวกเราคนตาย นะครับไม่ใช่ว่ากับเป็นเซี่ยวนึงหรอกของประเทศไทยนะครับที่มีคนเอาเงินมาใช้ในทางไม่ถูกต้องเลยว่าปัดหัวพี่น้องสร้างเกณฑ์นำออกมาจนมาทำให้พี่น้องที่แดงที่เก้าที่ระเบิดนะครับ เหล่านี้เลยครับต้องร้องเพลงจากไทยกันและต่อไปเดี๋ยวถ้าปักวันนั้นเลยร้องเพลงอ่าอะไรกันนะครับ นะครับที่ชนของเราความเป็นชุมชนของเราดังเดิมเราเรารักครับ เราไม่ย้ายใครมาทำลายนะครับแม่ใครมาแปลงนะครับ เราจะต้องอยู่กันด้วยความรักความพร้อมกันใช่ไหมครับพี่น้องนะครับวันนี้นี่ผู้ผู้ปกครองของคนอื่นทำได้ครับ วันนี้ที่พวกเรามาเหยียบรองกันไม่ใช่เหยียบรองอะไรมากมายให้หยุดเลยนะครับ หยุดนะครับทำผู้รักผู้ใหญ่เลยครับคนที่คิดผิดไปแล้วนะครับเรานะครับนั่นคือคำถามมันเป็นไปได้ที่มันเป็นไปแล้วนะครับ ต้องว่ากับผู้รักผู้ใหญ่เลยครับวันนี้ใครเป็นนายใช่ นะครับลูกน้องก็พี่น้องผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ชี้แจงกับพี่น้อง ดูแล้วมาสร้าง ความเสียหายกับชุมชนนะครับอย่ามามาหันเลยเลย คนตายเราอยู่กันโลกคนตายเรานะครับบอกกันแน่เพื่อจะนะ นะครับช่วยมาพบกับพวกเราด้วยมาคุยกันเลยที่ว่าการคิดยังไงกับการที่แบ่งปักแบ่งที่นะครับให้กับชุมชนนี้กับการรับรู้เห็นทำไมหลวงพ่อเราเลยที่ ต้องสู้นะครับพี่น้อง เราไม่ต้องการการไปเชิญหน้าเราไม่ต้องเราเป็นประเทศไทย มาแบ่งที่ลาวเราก็เห็นด้วยนะ กับว่าพี่น้องกันไปด้วยนะครับพี่น้องของเรานะครับ เลยว่าพี่น้องเรานะครับเป็นคนดีมีน้ำใจนะครับยินดีช่วยเหลือพี่น้อง ที่ว่าต่อสู้ ความถูกต้อง ตามระบบประชาธิปไตยแน่นอนเป็นพลเมืองดีของพี่น้อง ทั่วประเทศไทยนะครับทำหน้าที่ปกป้องการแบ่งปักแบ่งหัวแบ่งที่เราไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นมากับประชุม นะครับ กับผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็เจตนา